โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม puditmc อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Skywars กันนะครับผม โดยวันนี้เราก็ไม่ได้มาหวังชัยชนะหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เรามาเล่นเพื่อเน้น เอ่อ เลื่อยเปื่อย อ่า ใช้คำว่าเลื่อยเปื่อยนะครับ What ไม่มีกางเกงให้เล่นเลยเหรอทำเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงมาวะ ก็มาดิครับ อุ้ยอุ้ยลงไปอีหนู เฮ้ยจะผมเก่งมาก สวย มาดิ ก็ผมมีสเต็งอะครับ ปะโทยี่มี Ender Pearl ด้วยครับ น้องๆ โอ้โห พี่อย่างชอบ ฮัลโหล เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม Power สามมา ถังน้ำมา Ender Pearl มี Speed อุ๊ย จะหนีไปไหนละจ๊ะ ยิง ยิง ผมจะไม่เสี่ยงไปนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าปา Ender Pearl ไปเนี่ยมัน เอ่อ มันไอ้นั่นมากเลย มัน เอ่อ มันกะระยะยากนะครับ เราก็ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ พยายามหาว่าศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะ ยิงไปเลย ไม่แม่นนะครับ ปิง เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย เจ๊แค่ ยังไม่ตายว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม เคเหนียวเกินนะครับ น้องๆ เดี๋ยวรอ refill นะครับ refill จะมาแล้ว เรายืนชิดมุมไว้นะครับ โอเค ไม่ได้แดก บอกเลยแตกสวย สวยงามมากๆนะครับ ตาแรกก็ชนะแล้วอะเออ ตาแรกอะก็แค่ตาแรกอะโอ้โห บอกแล้ว คอมใหม่มันดีอ่าฮะ โอ้ full diamond นะครับน้องๆนี่ไม่เอานะครับ เนื่องจากอันนี้ผมเล่นเต็มจอด้วยครับทำให้บางทีเนี่ยผมไม่ชินไม่ไม่ชินเลยแหละเพราะว่าผมเป็นคนเล่นเกมไม่เต็มจอนะครับ โอเคเถื่อนเกินเถื่อนเกินอะข้างบนมียา speed นะครับเราเราจำเป็นต้องเอายา speed ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมผมรู้แหล่งโธ่ ฝรั่งบางคนไม่รู้เลย เราจะไปวอลเขาดีไหมครับ นี่ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นวอลเอาก็ได้ อ่าเจอแล้ว poison poison อีกแล้วเหรอ poison ก็เอา ปิ้ว เดี๋ยวเราพยายามอย่าไปนะครับมัน อันตรายมากเลยนะครับเราออกห่างไว้นะครับ เล่น Skywars เนี่ยต้องใจร้อนและเย็นไปพร้อมๆกันนะครับ อุ๊ย โอ้โห เล่น Skywars เนี่ยต้องใจร้อนและเย็นไปพร้อมๆกันนะครับโอ้โห โอ้โห นี่ผมอัดไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย คือผมพยายามจะทำให้คลิปมันสั้นที่สุดนะครับเพราะว่า เอ่อถ้าคลิปมันยาวเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับมันคนดูก็เบื่อเนี่ยคนพูดอย่างผมผมยังเบื่อเลยจริงๆแบบต้องมานั่งพูดคนเดียว ไปยังอะ ไปแล้วมั้งโอเคเราไปกลางกันดีกว่าครับ กินแก๊ปไปเลยนะครับคือถึงกลางปุ๊บเรากินแก๊ปเลยไม่ว่าเราเราเอ่อ ชุดเราจะดีไม่ดีเราอัดแก๊ปไว้ก่อนนะครับ วอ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  เออ คือปิงเราอ่ะคือประเทศเรากับเอ่อประเทศที่เป็นเจ้าของ Hypixel อ่ะ Hypixel มันรู้สึกจะอยู่แคนาดาหรือ อเมริกาแหละเออมันอยู่โซนอเมริกานะครับ ทำให้เอ่อ กว่ากว่าเน็ตเราจะไปถึงอ่ะมัน delay มากนะครับคืออย่างฝรั่งเนี่ยเขา ping แค่เท่าไหร่เองอ่ะ สิบเอ่อยี่สิบสามสิบประมาณนี้ครับแบบเขาตีเราได้สองทีเราตีเราเพิ่งตีเขาได้ทีเดียวอ่ะ เออมันก็เป็นข้อจำกัดนะครับ เฮ้ยน่าจริงสู้ดิ ลงไป แคปกันเลยครับ โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้ตื่นเต้นมาก <laughs> เมื่อกี้ตื่นเต้นมาก โอ้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ยอมครับ เกาะมันถึกมากนะครับ โอเค แต่ แต่เมื่อกี้เราทำได้ดีนะครับ เก็บไปสามคิวนะครับ เดี๋ยวเอางี้ คลิปมันก็คงจะจบแล้ว ก็เดี๋ยวเรารอดูชะตากรรมของเขาดีกว่า โอ้ ชนะ <laughs> ชนะเลยอย่างเงี้ย ชนะเลย พี จี เลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอเลยอะ สปีด โอ้โห ชอบ เจออย่างนี้ชอบนะครับ เอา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 ไม่มีหมวกเหรอ ไม่มีเลยเหรอ โอ้ยเยี่ยมียากระโดดด้วยเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว ขอเราฉันฟาร์มแป๊บนะจ๊ะ ที่รัก โอเค โอ้ยไม่ได้ต้องได้รองเท้าเนาะ อันนี้ก็เป็นหมวกไป โอเค อืม ใครมา แก๊ปนะครับ บอกแล้ว กินไปเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะผมอะ เมื่อก่อนผมเป็นคนเสียดายแก๊ปไง สุดท้ายก็ตายโอ้โห สอง เลือดสองเองอะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว โอเค ถ้า ถ้าตานี้ได้ฆ่าสักคนหนึ่งก็พอใจแล้ว <laughs> โอเค คลิป คลิปน่าจะนานแล้วเนาะ ก็ตานี้ก็คงตาสุดท้ายแหละ นะครับ เราไม่ได้เล่นสกายวอลนานไง อ๋อ อ๋อ เฮียเมา เมาคลิกไม่ติด ก็แค่อยากให้มีสกายวอลลงช่องบ้างเท่านั้นเอง นี่ไม่ต้องเอา โอ้โห ชอบอีกแล้วครับ ชอบ ของชอบของเขา สวย แตกหนึ่ง กี่แก๊ป โอเค แก๊ปกินไปเลยนะครับ มันจะเอาเราอะ มันจะเอาเราให้ได้เลยอะ เฮ้ย อ้อ มาแล้วที่รัก มาดีครับ เอา เอา เอาหนีเฉยอะ โอเค มีใครปะสี่คน สี่คน สี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน หมวก ไอ้เชี่ยมีมีซื้อให้กูหน่อยก็ได้นะอุ๊ยลวนเฉย โอเคครับสำหรับคลิป Skywars วันนี้นะครับ ก็สนุกแล้วก็ top form ที่สุด เท่าที่จะเล่นมาในอาทิตย์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า <laughs> ทั้งอาทิตย์ผมไม่เคยเล่น top form เท่าเท่าวันนี้มาก่อนเลยเอาจริงๆป่ะ แบบรู้สึกดีมากๆนะครับ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเตรียม bye bye นะครับ เราเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ระหว่างเอ่อเป็ดเหลืองกับ ไอ้นี่มันตุนปากเป็ดแพรรี่ป่ะวะ ไอ้นี่มันตุนปากเป็ดแพรรี่นี่ว่า สวยครับ ตุนปากเป็ดแพรรี่เราบุกแล้ว เป็ดเหลืองน้อยเรา เอ้า <laughs> แตกเรียบร้อยครับ จีจีล่วงหน้าเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า